วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่แจ็คย้อนรำลึกความหลังเปิดไมค์แรกเรื่องแรกของ
อืม
The Ghost Radio
โอ้โห ตอนที่จัด The Ghost Radio ครั้งแรกก็จำได้ ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้จัดบนโซเชียลแบบนี้นะ
อืม
ผมเริ่มจัดที่เว็บไซต์
อืม
ชื่อเว็บไซต์
อืม
home station radio dot com มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องผีเลย แต่ตอนนั้นคิดได้แค่นั้น วันแรกที่เริ่มจัดเราก็มีการบอกผ่านเพื่อนทาง Facebook ว่าเฮ้ยผมจะกลับมาจัดรายการผีนะ ใครที่เป็นเพื่อนผมที่เห็นโพสต์นี้เนี่ย คืนนี้เจอกันเที่ยงคืน ปรากฏว่าคืนนั้นก็ออกอากาศทางเว็บไซต์
ครับ
ค่ะ
ก็มีคนเข้ามาฟัง
เออ
สิบเจ็ด คนครั้งแรก
อืม
แล้วก็มีคนติดต่อมาอยากเล่าเรื่องผีตอนนั้นรู้สึกดีใจมาก
อืม เออในสิบเจ็ดคนนั้น
เออ
ใน สิบเจ็ด
นะ
คนนั้นอยากเล่าเรื่องผี
เออ ค่ะ
ซึ่งเป็นเพื่อนใน Facebook
ครับ
ค่ะ
ชื่อว่าคุณปั๊ม ผมก็ถามเขาว่าคุณปั๊มรู้ได้ไงว่าผมจะจะจะจัดรายการ เขาบอกว่าผมเป็นเพื่อนพี่ใน
อืม
Facebook
อืม
ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ครั้งแรกในชีวิตของเขาเหมือนกัน
อ๋อ
ชื่อเรื่องว่าใครมากู้ คุณปั๊มตอนนั้นที่เขาเล่านะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นพนักงานธนาคารที่หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ธนาคารเชิงพาณิชย์ที่แบบหากำไร
อืม
อืม
แต่เป็นธนาคารที่เน้นลูกค้ารายใหญ่ คือเน้นปล่อยกู้เลย เป็นสำนักงานใหญ่ที่ตัวของคุณปั๊มเนี่ยเขาทำงานอยู่
อืม
ปรากฏว่ามันมีเอกสารฉบับหนึ่งส่งมาถึงทีมงานของคุณปั๊ม
อืม
ว่าจะขอกู้เงิน ห้า ล้าน
ครับ
เอาไปทำรีสอร์ท คุณปั๊มเขาก็ตรวจเอกสาร เบ็ดเสร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีปัญหาอะไรเลย คือทุกอย่างมัน flow มันมันปกติทุกอย่าง เขาจำได้ว่าประมาณสักวันที่ ยี่สิบ กว่าๆได้รับเอกสาร หลังจากนั้นให้ทีมงานติดต่อกลับไปตามหมายเลขที่เขาให้มา
อืม
อืม
ก็ได้พูดคุยกับเจ้าของเอกสารคนที่จะขอกู้เงินนะครับ
ค่ะ
สอบถามข้อมูลต่างๆตามแบบฉบับของธนาคาร
ครับ
อืม
ปรากฏว่าโอเคคุยกัน อย่างที่บอกคือทุกอย่างมันปกติหมด หลังจากนั้นก็มีการส่งทีมงานไปสถานที่ก็คือไปดูธุรกิจ
อืม
ว่าเขาเนี่ยประกอบธุรกิจจริงหรือเปล่า
อืม
คุณปั๊มก็ส่งเพื่อนเข้าไปเพื่อนเข้าไปวันที่ประมาณวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า กลับมาอีกทีนึงวันที่ ยี่สิบแปด ก็กลับมาบอกว่าธุรกิจทุกอย่างโอเค
อืม
อืม
เจอเจ้าของพูดคุยกันเห็นแล้วว่าเขาต้องเอาเงินตรงนี้ไปทำรีสอร์ท
ค่ะ
อืม
อืม
เพื่อเอาไปพัฒนาเอาไป renovate อะไรของเขาก็ว่ากันไป
ยืนยันข้อมูล
ถูกต้องวันที่ ยี่สิบเก้า มีการยืนยันการโอนเงิน ก่อนจะโอนเงินทางทีมงานของคุณปั๊มก็โทรกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อเช็คข้อมูล คุณนี้ชื่อนี้นามสกุลอะไรครับ ฝั่งนั้นก็ตอบกลับมา เลขบัตรประชาชนอะไรครับ ฝั่งนั้นก็ตอบกลับมา
อืม
ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องหมด
ครับ
โอนเงินเลยครับตอนนั้น ห้า ล้าน
อืมอืม
อืม
วันที่ประมาณสักวันที่ ยี่สิบเจ็ด โอนเงินไป หลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดำเนินไปตามปกติ วันที่ ยี่สิบเก้า มี คนแก่สองคน
อา
มาที่ออฟฟิศไม่ได้โทรมาก่อนด้วยนะแล้วถือสมุดบัญชีธนาคารมาถามที่ธนาคารว่าทางธนาคารน่ะได้มีการโอนเงินไปที่บัญชีนี้หรือเปล่า
อืม
อืม
ธนาคารก็ตรวจสอบปรากฏว่าใช่ธนาคารโอนไปเพราะว่ามีการร้องขอขอสินเชื่อมาทางคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าเนี่ยก็บอกว่าคุณโอนมาได้ยังไงเจ้าของบัญชีเนี้ยเจ้าของธุรกิจเนี้ยเขาตายไปเมื่อตอนต้นเดือน
อืม อ้าว
ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างตอนนั้นงงคุณปั๊มกับเพื่อนโดนหัวหน้าเพ่งเล็งเลยว่าเฮ้ยคุณปล่อยเงินออกไปได้ยังไง
อืม
ทางญาติเขายืนยันแล้วว่าคนที่มาขอกู้เงินน่ะ
เสียชีวิตไปแล้ว
เขาเสียชีวิตไปแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการโอ้ recheck กันแบบหนักหนาสาหัสเลยฮะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นระบบ
อืม เออ
มันสามารถที่จะ recheck ได้
มันพลาดตรงไหน
อืม
อันดับแรกก่อนเลยครับการโทรศัพท์ของธนาคารมันจะต้องมีการบันทึกเอาไว้
Record
ไปดูเลยว่าที่ record ณวันนั้นวันที่มีการพูดคุยกับลูกค้าคนนี้เป็นยังไง
อืม
ปรากฏว่าไฟล์มีบันทึกเขาก็ไปฟังกันหัวหน้าก็ไปฟังด้วยปรากฏว่าทุกไฟล์เป็นปกติหมดยกเว้นไฟล์เนี้ยที่จะฟังอ่ะเป็นลูกค้าคนนี้ด้วยนะคือเสียงมันซ่าที่เขาเล่าให้ฟังนะเสียงไม่ชัดเสียงเหมือนกับเป็นพนักงานเนี่ยโทรคุยแหละแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะสัญญาณฟังไม่รู้เรื่อง
อ้าว
อยู่อย่างเงี้ย
แต่เสียงพนักงานฟังชัด
ไม่ได้ชัดเท่าไหร่ด้วยนะเขาบอกว่าปกติไอ้ระบบของธนาคารเวลามันบันทึกเสียงอ่ะมันไม่ค่อยเจอปัญหาแบบนี้
อา อืม
ก็เลย
อืม
เฮ้ยอันเนี้ยเป็นข้อสงสัยแรก
อืม
ทีนี้เนี่ยก็มีการ recheck กลับไปที่ตัวคุณลุงคุณป้า
ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือเจ้าของกิจการโรงแรมรีสอร์ทท่านเนี้ยเขาป่วยแล้วเขามีความคิดว่าเขาอยากจะสานต่อธุรกิจก่อนที่จะป่วยนะครับ
อืม
ครับ
อยากจะ renovate โรงแรมรีสอร์ทของเขาให้
ค่ะ
อืม
มันดูดีแต่ไม่มีเงินทุนก็เลยยื่นเอกสารมากู้โดยให้พนักงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขงเลขาอะไรต่างๆส่งเอกสารส่งเรื่องมาที่ธนาคาร
อืม
อืม
ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
อา
เอกสารมันใช้เวลาในการเดินทางมาถึงธนาคารเนี่ยหลังจากที่เขาเสียไปแล้ว
อืม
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 อันนั้นยังพอเข้าใจได้
ครับ
ค่ะ
แต่ที่ตัวคุณปั๊มเขายังงงมาถึงทุกวันนี้ตอนที่มีการ recheck กลับไปอ่ะมีการพูดคุยตอบโต้กลับมาเขายืนยันว่าเขาคือเจ้าของธุรกิจคนนี้คือคนที่เสียไปแล้ว
อืม
อืม
และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือเพื่อนของคุณปั๊มที่ไปดูที่หน้างานอ่ะไปเจอพี่เขาจริงๆเขาก็บอกว่าก็คนปกติเขาก็เนี่ยมาเซ็นเอกสารเสร็จปุ๊บเขาไปไหนก็ไม่รู้แต่เขามาเซ็นจริงๆ
อืม
ไม่งั้นเขาไม่อนุมัติให้ผ่านแน่นอนทีนี้เนี่ยก็มีการ recheck กลับไปก็มีการไปเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ของคนที่เสียเนี่ยฟัง
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เขาปล่อยโฮมาเลยดูเหมือนว่าเขาจะรักลูกมากตอนที่ลูกเขาเสียคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยปิดโทรศัพท์ลูกเขาเลยนะและเอาโทรศัพท์เนี้ยหย่อนเก็บไว้ในโลงศพ
อืม โอ้ย
อืม
คือทั้งหมดเลยอ่ะเขาเสียชีวิตก่อนหน้าที่จะมีการพูดคุยกันจริงๆและโทรศัพท์มันถูกเผาไปแล้วพนักงานธนาคารเนี้ยคุยกับใครและใครเป็นคนมากู้
อืม
อังคารคลุมโปง